สวัสดีครับช่างไข่ RTM ครับ วันนี้ขออนุญาตมาขายของสักนิดเถอะนะ ไม่ได้ขายของมาหลายคลิปแล้วทำแต่เรื่องของการใช้รถความรู้ต่างๆ วันนี้กระเป๋าหมดเลยฮะกระเป๋าแบนละวันนี้นะฮะขออนุญาตขายของนิดหนึ่งนะครับล้อตัวทั่วๆไปก็คงไม่เอาละนะก็เอาตัวพิเศษพิเศษมาก่อนว่า RTM Max ณวันนี้มีอะไรมาบ้างนะฮะอันที่จริงของเนี่ยเข้ามาประมาณสัก 2-3 อาทิตย์แล้ว แต่ไม่มีเวลาถ่ายรูปเลย ก็เดี๋ยวจะมาขอนำเสนอณตรงนี้เป็นของ special เกือบทั้งหมดเกือบทุกตัวนะครับเริ่มจากมียางใหม่แล้วก็ล้อใหม่ ยางตัวนี้ก็จะเป็นยางเฉพาะกลุ่มฮะเป็นยาง mud terrain ขอบ 20 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเป็นยาง Cooper อเมริกา ตัวแรกก็คือตัวใหญ่ก่อนเลย 35 ครับ 35 มาขอดูซิ ตัวนี้ยางเบอร์ 35 ขอบ 20 กว้าง 12.5 ใช่ไหมครับ อ้าว Cooper รุ่นอะไรเอ่ย Discovery STT Pro ที่เรารู้จักกันดีนะฮะ ตัวนี้ทำใน USA อัตราชั้นผ้าใบยังไม่ได้ดู แต่น่าจะเป็น 8 หรือ 10 ชั้นนะฮะ อันนี้จะเป็นยางไซส์พิเศษนะฮะสำหรับรถยกสูงออฟโรดนะฮะ ทำช่วงล่างน่าจะต้องยกประมาณสัก 4-5 นิ้วโดยประมาณสวยไหมฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้แจ้งแจ้งณวันนี้ณตรงนี้เลยนะครับ STT Pro ตัวนี้ 35 12.5 ขอบ 20 ราคาเส้นละ 15,000 บาทนะครับ เป็นของอเมริกาคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็เทพๆหน่อยไฮโซซะหน่อยนะฮะ เห็นดอกไหมฮะ เนี่ยชัดเจนไหมนะตัวที่ 1 ยางเป็นปี 2021 อเมริกานะครับ โอเค ตัวที่ 2 ครับ ย่อมลงมานิดนึงพี่แผน ตัวนี้เป็นถ้าจะเป็น Ford Raptor น่าจะใส่ได้เลย แต่งซุ้มนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ Ford Everest Ford Ranger ยกไม่เยอะ ส่วนถ้าเป็น Toyota เป็น Mitsu เป็น Isuzu ตัวนี้จะยกเยอะสักนิดหนึ่ง ตัวนี้คือ 305 55 20 นะฮะ เทียบเท่ากับ 34 นิ้วขอบ 20 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Cooper STT Pro เช่นกันอเมริกานะครับ อัตราชั้นผ้าใบตัวนี้พวกนี้จะเป็นไม่ 8 ก็ 10นะครับ เดี๋ยวดูละเอียดอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ดูละเอียดเลยนะฮะ ดูลายก่อนนะครับ ราคาเส้นหนึ่งจะตกอยู่ที่ 13,500 บาทครับ ชมกันนะฮะ สวยงามใหญ่บึกบึนเฉพาะสายลุยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น BF Goodrich เป็นไซส์จริงๆจะบอกว่าใหม่ก็ไม่เชิงใหม่ แต่ว่ายางไม่ค่อยมียางหายาก เขาเรียกว่าจะต้อง indent หรือสั่ง ถ้าที่เป็นยาง Made in Thailand งงเหมือนกันไม่เข้าใจนะครับ ขอยางไซส์ AT ก่อนฮะ AT ก่อนมา 215 70 16 BF Goodrich KO2 ครับมานี่เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนี่มานี่สวยไหมฮะแจ่มแจ๋วเล็กกระทัดรัดแต่บอกตรงๆราคาไม่เล็กเลยยางราคาเท่ากับยางเส้นโต 265 70 16 เลยล่ะครับ BF KO2 ตัวเล็กกระทัดรัดราคาไม่เล็กมาแล้วครับ BF Goodrich KO2 ยางตัวนี้จะบอกกันนิดนึงว่าจริงๆแล้วมันก็แปลกๆดี ยางตัวนี้ผลิตในประเทศไทยแต่จะต้องสั่งไม่มีวางขายโดยทั่วไป อันนี้ผมสั่งมาประมาณสัก 3 เดือนได้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น 215 70 16 BF KO2 Made in Thailand แต่ต้องสั่งถึง 3 เดือนไม่เข้าใจนะครับตัวนี้เนี่ยกลุ่มรถตู้เขาเรียกว่ารถอะไรปี๊บเล็กรู้จักไหมรู้จักปี๊บเล็กไหมฮะปี๊บเล็กปี๊บใหญ่นะฮะใส่กันนะฮะสำหรับรถสายแคมปิ้งซึ่งยางจะเป็นยางที่คุณภาพสูงรับน้ำหนักได้ดีครับแล้วก็มีความแข็งแรงทนทาน สามารถตะกุยไปได้สบายๆเลย สมมุติถ้าจะไปรีสอร์ทไหนหรือจะไปป่าชายเขาแบบนี้ตัวนี้สบายๆนะฮะราคาเส้นหนึ่งเนี่ยราคาตั้งอยู่ที่ 7,500 บาท ราคาหนักราคาเท่ากับ 265 70 265 756 เลย แต่ว่าเดี๋ยวยังไงมีราคาพิเศษลดได้ครับ ไม่ต้องห่วงสำหรับ FC แฟนคลับช่างไข่ RTM ครับ แล้วช่วงนี้นะฮะ RTM ก็เอาใจสายรถเตี้ยสังเกตได้เลยตอนนี้รถเตี้ยตัวเตี้ยเอามาเล่นกันเยอะ นิยมกันจังเลยนะฮะออกมาทำกันแทบจะทุกวันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าตัว กระบะ 5 ขอตัวถูกก็เอามายกกัน เอามาแต่งนี่เป็นรถสไตล์แรลลี่เลย เราก็เอายางมารองรับท่านครับนะครับขอเลยครับพี่แผน BF Goodrich KM3 ตัวเล็ก 225 75 16 นะใครเคยเห็นมั่งเมืองไทยบ้านเรานี้น่าจะมีเพิ่งจะมีเข้ามานะครับผมเองก็เพิ่งเคยเห็นมัทเรน KM3 ความสูงก็กำลังดีสำหรับรถตัวเตี้ยขับ 2 ปรับขึ้นมานิดนึงพวก Z Edition นะครับอัตราชั้นผ้าใบตัวนี้น่าจะเป็น 8 หรือ 10 ยังไม่ได้ดูโดยละเอียดอ๋อเป็น E นะฮะอัตราชั้นผ้าใบเทียบเท่า 10 ชั้นครับเห็นเส้นเล็กๆแบบนี้ไม่เทพอย่ายุ่ง เส้นริมริมหมื่นเหมือนกันนะครับตกเส้นหนึ่ง 1,500 บาท แต่สำหรับ FC แฟนคลับของช่างไข่ RTM เดี๋ยวเรามาคุยกันราคาพิเศษไม่ใช่ราคานี้ครับ สวยไหมฮะ ดูนี้เนี่ยขนาดกำลังดีเลยกำลังอร่อยเลยกรุบกรุบเลยนะฮะบุ๊บบุ๊บเลยใครอยากใส่ติดต่อมาได้เลย แล้วก็เรามีล้อ 5 รูประกบไว้ได้ หรือตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นพวกรถตู้ตัวปี๊บใหญ่และยกนิดนึงปี๊บใหญ่นะปี๊บเล็กไม่น่ารอดปี๊บใหญ่แล้วก็จำพวก CRV บางตัวใส่ขอบ 16 ได้ก็เอาตัวนี้ไปใส่แร็กหลังคาใส่สวิงท้ายยางอะไหล่เข้าป่าได้สบายครับ อ่ะโอเคครับ จบยางไปแล้วนะ4ตัวเป็นตัวเล็ก 2 ตัว ตัวเล็กจากสำนัก BF Goodrich และก็ตัวใหญ่เส้นโตมัทเรนจากสำนัก Cooper ครับ สายพันธุ์อเมริกาด้วยกันทั้งคู่ ต่อไปเป็นล้อบ้างละก็จะมีล้อราคาย่อมเยาวเข้ามาใหม่ 2-3 ตัว แล้วก็เป็นล้อเทพๆเดี๋ยวมาดูกันครับ ขอล้อนิดหนึ่งเอาเป็น Oasis ดีกว่าเดี๋ยวนะ ผมขอดูโพยนิดนึงนะฮะ สเปคจำไม่ได้มาส่งหลายวันแล้วยังไม่มีเวลาดูเลยนะครับ Oasis Pursuit โอ้โหชื่อ Pursuit นี่มันอะไรพาราซูตหรือเปล่าฮะมาพี่เทวาขอยกมาหน่อยฮะ6รูนะ ขอบ 16 มาปึ๊บนี่มา อ้าวล้อตัวนี้มีอะไรบ้าง Oasis Parasus 16 8 นิ้วครึ่ง 6 รู Offset 0 สเปคมาตรฐานตัวนี้เป็นล้อนำเข้าจากประเทศจีน โดยสำนัก Oasis ไม่ใช่จีนแบบห้องแถวไม่ใช่ อันนี้เป็นจีนไฮโซครับผม ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นทรงออฟโรดตัวใหม่พื้นฐานมาจากอะไรเราไม่ต้องไปสนใจ แต่ว่ารูปทรงสวยงามนะครับ จะเป็น 5 ก้าน 6 รู มีครีบ มีอะไรต่ออะไรทำให้ดูเข้มแข็งบึกบึนสำหรับล้อออฟโรดและตัวนี้ก็ยังมีอภิเทวาขอ 5 รู นอกจาก 6 รูธรรมดา 139.7 แล้วนะครับ ยังมีล้อ 5 รูสำหรับพวก Z Edition แล้วก็รถ 5 รูธรรมดาทั่วไปสามารถใส่ได้นะครับ อะอะไรนะ เอ็มอ๋อราคาอ๋อไม่แพงไม่แพงไม่แพง ราคาชุดหนึ่ง 13,000 บาทครับ นอกจาก 6 รูธรรมดา 139 5 รู 114.3 ยังมีตัวสเปคพิเศษครับนะครับ นั่นคือ Offset ลบ ซึ่งเป็นล้อที่หายค่อนข้างยากในปัจจุบันพี่เทวาขอ Offset ลบหน่อยฮะ มายกมานี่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 เลย ตัวนี้ Offset ลบใช่ไหมOffset ลบ เดี๋ยวดูสเปคก่อนผมจำไม่ได้ละ Offset ลบตัวนี้ 16 8 นิ้วครึ่ง 6 รู 139.7 Offset ลบ 28 เพราะฉะนั้นเนี่ยคานแข็ง LN 106 รถปีกนกธรรมดาทั่วไปเพลาลูกเบี้ยวที่ใส่ชุดยกไม่ว่าจะเป็นซันยูนิคอนอะไรประมาณนี้ จะต้องใช้ออฟเซ็ตลบเท่านั้นไม่งั้นมันจะติดคอม้านะครับล้อตัวนี้ก็มีนะฮะเพียงแต่ว่าออฟเซ็ตลบเนี่ยจะเป็นล้อสเปคพิเศษสั่งพิเศษ ราคาจะสูงกว่าปกติสักเล็กน้อยอยู่ที่ 14,000 บาทครับ อ้าวเดี๋ยวดูโฉนดนิดนึงฮะจำไม่ได้โอเคเป็นล้อตัวใหม่ตัวนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยก็จะเป็นล้อ Black Rhino ของแท้ครับแต่พี่เทวาขอนิดนึงฮะBlack Rhino มา ตอนนี้นะฮะ ล้อไม่แปลกขายไม่ได้ล้อธรรมดาทั่วไปไม่ค่อยสนใจเคยลงในเพจแล้วว่า ล้อไอ้แบบนี้นะฮะไอ้ยุคสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2หรือว่าล้อที่จะเป็นรากฐานมาจากล้อดีนของญี่ปุ่นชุดหนึ่งยังไม่รวมภาษี 59,000 บาทเป็นค่าเงินเยนยังไม่รวมค่าสรรพากรยังไม่รวมค่าภาษียังไม่รวมสัมปทานมิตรยังไม่รวมอะไรทั้งสิ้นเลย DHL ก็ไม่รวมตกเมืองไทยหลายตังค์นะฮะเป็นล้อสไตล์แบบนี้นะครับมันสวยใช่ไหมมันแปลกตาแต่ดูตอนแรกนะไม่สวยดูตอนแรกแบบโอ้โหมันล้อบ้าอะไรเนี่ย เอากระทะเหล็กมาใส่เหรอแต่ยิ่งดูนานๆยิ่งมองเฮ้ย สวยแปลกตาไม่มีวางขายธรรมดาทั่วไปนะครับล้อตัวนี้มีทั้งขอบ17แล้วก็ขอบ18เดี๋ยวขอดูโพยนิดนึงฮะจำไม่ได้นะครับ17อยู่ไหนให้พี่เทวา17เอามาโชว์ป่ะไม่ได้เอามาโชว์ใช่ไหมไม่เป็นไร17สเปคจะเป็น8นิ้วครึ่ง Offset 0 Black Rhino แล้วถ้าเป็น18ตัวนี้จะเป็น18 9.5 Offset บวก12ครับนะครับ สวยไหมนี่ดูมิติกันดูมิติบิดไปบิดมานิดนึงนะฮะสวยไหมฮะ Black Rhino วันนี้ขายของอย่างเดียวเลยฮะไม่คุยถึงเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยขอสตังค์ก่อนสตังค์หมดกระเป๋าแล้ว <laughs> นะครับ Black Rhino ราคาแพงไหมรับได้ไหมชุดหนึ่งกี่หมื่นลูกหนึ่งกี่หมื่นโอ้ไม่ใช่ ลูกหนึ่งหลักพันยืนยันว่าของแท้นะฮะหน้าช่างไข่ RTM เป็นประกันขอบ17ของ Black Rhino ตัวนี้อยู่ที่วงละ 8,000 บาท 8,000 บาทเท่านั้นนะไม่มีเพิ่มแล้วนะฮะและถ้าเป็นขอบ18 9,000 บาทเพราะฉะนั้นชุดหนึ่งขอบ17 30,000 ต้นขอบ18 30,000 กลางกลางกลางนิดนิดคุ้มไหมคุ้มเล่นได้ไหมเล่นได้แข็งแรงไหมแบรนด์ระดับโลกทำไมจะเล่นไม่ได้นะครับของมีเลยแต่มีแค่อย่างละชุดลองเอามาดูว่ากระแสล้อประเภทแบบนี้โตแบบนี้เพื่อสมาชิก FC สนใจไหมนะฮะลองดูฮะ Black Rhino เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะฮะขออภัยจำไม่ได้จริงอ้าวมาเลยชื่อมันชื่อแปลกๆชื่อคาบิง คาบิงหรือเปล่า ประมาณนี้อารมณ์นี้มาพี่เทวา คุณเทวาชนิดพจน์มาเลยตั้งเลยตัวนี้ก็จะเป็นล้อนำเข้าอีกเช่นกันเป็นล้อแท้จากสำนักชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ AJ นะฮะเป็นผู้นำเข้า สวยไหมตัวนี้ตัวนี้มันจะออกแบบโหดๆเลยนะ มันจะแบบตันๆแล้วก็มีอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวขอดูสเปคนิดหนึ่งนะครับคาร์บิง18 คูณด้วย 9 นิ้ว 6 รู 139.7 อย่าถามนาวาร่ามีไหมคะ 5 รูมีไหมคะ ไม่มีนะครับ 6 รูอย่างเดียวตัวนี้ offset เป็น offset ลบ 18 นานๆจะเห็นทีนะฮะ 18 offset ลบ แล้วก็ลบ 18 ตัวเลขสวยสำหรับท่านที่มี over fender หรือโป่งข้างคนไทยเรียกว่าคิ้วนะฮะคิ้วเนี่ย ใส่ได้เลยกางออกมาหน่อยนะฮะแต่ถ้ารถธรรมดาใส่ผมว่าไม่ค่อยเหมาะติดติดถูถูกันชนหลุดแน่ถ้าไม่แต่งซุ้มถ้าไม่ยกนะครับสวยไหมฮะเราดูให้ทีนึงโอ้น้ำหนักโอ้หนักนะอย่าถามน้ำหนักเท่าไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวยไหมฮะดู คาร์บิงครับน้ำหนักเยอะนะเนี่ย 9,000 นะเท่ากันเลย 9,000 บาทขอบ 18 นะครับ มาพี่เทวายกหน่อยครับเอาละฮะ หมดหรือยังอ่ะ โอ้โหมีตัวหนึ่งเด็ดลืมไปลืมเลยมันก็จะมีล้ออยู่ ตัวหนึ่งเป็นล้อจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งบ้านเราก็คงจะคุ้นหูคุ้นตามากโอ้มันอยู่กันมานานเลยอยู่ตั้งแต่ยุคปี 1998มั้งฮะนานมากเลยแล้วก็ไม่ตายสักทีอะล้มล้มลุกลุกก็มีเด็ดคนใช้ตลอดแต่ปัจจุบันเนี้ย มาแรงมากเลยบอกได้เลยมาแรงจริงๆนั่นก็คือ Bradley นะครับ Bradley เนี่ยเป็นล้อที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่น Made in Japan แท้ๆเลยสำนักของเขาก็จะเป็นสำนัก 4x4 4x4 Engineering ที่ผ่านมาก็จะเป็นล้อหิ้วกันซะส่วนมากนะฮะสมัยก่อนมันหิ้วกันได้หิ้วใส่ตู้มาโน่นนี่นี่นั่นมาจากญี่ปุ่นอะไรเก่าญี่ปุ่นนะฮะมันนี้ก็ใส่เข้ามาเป็นล้อยูสบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้มีคนทำล้อแท้สั่งตรงจากโรงงาน Bradley 4x4 Engineering แล้วนะฮะ นั่นก็คือคุณอาร์ตนะครับขอบริษัทยังไม่เปิดเผยนะฮะมายกมาเลยพี่เทวาสองมือสองมือสองมือสองโอ้ใจเย็นๆโอ้พี่เทวายกยกยกตูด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 ระวังตูดหลุดโอ้แสนกว่านะพี่เทวาโอ้เบามึงใจเย็นพี่เทวาเบา โอ้โหย อ้ามาเลยมานี่นะฮะ ไม่รู้ว่าใส่ตู้มายังไงนะฮะกล่องเก่าๆนะฮะแต่เราไม่ดูที่กล่อง โอเคพี่แผนฮะช่วยยกนิดหนึ่ง นี่ล้อ Made in Japan จะเป็นแบบนี้พี่แผนถือไว้นิดหนึ่งเดี๋ยวนะ ขอที่วางหน่อยฮะที่วางดีๆหน่อยที่วางดีๆระวังโอ้ระวัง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  ลูกรักเลยลูกรักเลยนี่สั่งมาต้องนานแล้วนะเนี่ย จะเดือนแล้วมั้งยังไม่ได้ก้านตรงไหมฮะก้านตรงไหม ก้านตรงไหมอ่ะก้านตรงไหม พอได้ไหม สวยไหม แบตเล่เนี่ยจริงๆมันจะมีหลายเวอร์ชั่นนะครับ มันก็จะเป็นก้านแบนมันจะมี V มีตัว V ตัวอะไรสักอย่างผมเองยังไม่ได้ศึกษาเลยนะครับ แอบเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาแล้วเข้าใจรู้ แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่น หาเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษไม่มีเพราะไม่เก่งคอมดูอีกทีหนึ่งจำไม่ได้ละนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดครับตัวนี้เราก็เอามาก่อนนะฮะพอดีของมันไม่ค่อยมีเดี๋ยวตอนนี้จะเข้ามาแล้วดูปึ๊บนี่โอ้ยขาดแล้วขาดแล้วใจเย็น นี่ใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลยนะครับ unbox มาเลยแต่กล่องจะเละๆนิดหนึ่งนะครับ Made in Japan อยู่ตรงนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นสี grey เข้มๆหน่อยแล้วก็จะเป็นฝาเล็กนะฮะจะเป็นลายลักษณะ5ก้านตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับสวยไหมเอ่ย น้ำหนักเยอะไหมแต่เบากว่าไอ้เมื่อกี้ไอ้ Black Rhino โคตรหนัก พี่เทวาขอกิโลนิดนึง กิโลปลาร้าดิเหรอวะกิโลตลาดนัดตลาดมินนี่แหละ ดูสิประมาณกิโลอึ๊บดูนิดนึงอึ๊บ วางก่อนดูสิฮะพี่เทวากิโลฮะกิโลเข้ามาเลยมุดมาเลยมุดมาที่โอ้โหมาเลย11 โลโอเคกิโลออกไป ตัวนี้11 โลนะฮะขอที่ว่างหน่อยฮะที่ว่างหน่อยมา11 โลก้าตรงไหมเดี๋ยวไม่สวย ก้าตรงไหมครับเลี้ยวยังไงเลี้ยวไงทำมือโอเคตรงนะฮะโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นขอบ17นะฮะไม่ตรงเหรอเอ็กโอเค
อีกพี่เดเข้าไปจัดให้หน่อย
พี่เทจัดให้หน่อยดิ ได้แล้วนะ ล้อตัวนี้จะเป็น17คูณด้วย8 offset บวก20ผมอ่านที่เพจข้างหลังเนี่ยนะฮะ Made in Japan สีกัน metallic นะฮะสีกันเม็ดเขาเขียนว่าแบบนั้นนะฮะล้อตัวนี้เนี่ยนะฮะผลิตเมื่อวันที่25 เดือน 11 ปี 2020 ญี่ปุ่นแท้เนี่ยเขาจะละเอียดเขาจะเนียนกริบๆเลยนะฮะจะบอกเลยวันเดือนปีที่ผลิตนะฮะแล้วก็มีเครื่องหมาย VIA ตามมาตรฐานของเขานะครับล้อแท้ ในกล่องก็จะมีอะไรบ้างล่ะก็จะมี อาซูโมโต อายิโนโมโต 4x4 Engineering แบบนี้ก็จะบอกวิธีการอ่านไม่ออก รู้จักแต่คำเดียวเทอะไรเทอะไรแปลว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะฮะ ลองดูขอดูหน่อยฮะพี่เทวาข้างในมีอะไรบ้างลองดูซิยกมาอ๋อมีจุ๊บมาให้นะครับ มีจุ๊บมาให้เป็นจุ๊บเหล็กนะฮะ หยิบมาสิ แล้วก็ฝาแคป เบาๆพี่เทวาไม่ต้องรุนแรงค่อยๆล้อแท้เบาๆนะฮะก็จะมีฝาแคป เป็นจุ๊บเหล็กเป็นโครงไม่ธรรมดาละฮะ ตัวหนึ่งเกือบพันนะฮะ700-800 บาทยางเยิงเนี่ยมันไม่เหมือนจุ๊บจีนไม่เหมือนจุ๊บที่เราใช้กันธรรมดาทั่วไป แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาแคปแบะเล่แบบนี้แปะเข้าไปนะฮะ ตรงนี้นี่แปะให้ดูคร่าวๆนะครับพูดมากจังเลยนะ กูอยากรู้ละราคาเท่าไหร่มึงบอกทันทีได้ไหมผมรู้ท่านคิดแบบนี้ โอเคราคาล็อตนี้นะครับชุดนี้ 65,000 บาทนะครับส่วนล็อตหน้าราคาปรับขึ้นแน่นอนครับเรามีอยู่แค่ชุดเดียวครับ วันนี้ก็มาขออนุญาตกันตรงๆนะฮะขออนุญาตขายของหน่อยนะฮะตอนนี้กระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะครับ ก็ท่านใดก็ติดต่อมาได้นะฮะตอนนี้ของก็มีอยู่นะครับมีอยู่อย่างละชิ้น2ชิ้นชุด2ชุดอะไรบ้างแบบนี้นะฮะติดต่อมาได้เลยฮะรามอินทราแม็กกิโลเมตร7ปากซอยรามอินทรา42รามอินทรากิโลเมตร15ปากซอยรามอินทรา1 2 3จำแม่นๆสินค้าทุกตัวเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ได้นิดหน่อยไม่เป็นไร ช่างไข่ใจดีครับยังไงฝากอุดหนุนกันนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่าลืมช่องนี้นะฮะช่างไข่ RTM ไลค์ Subscribe กันบ้างแต่ไม่เคยเห็นมีใครแชร์เลยนะครับถ้าดูแล้วดีมีประโยชน์ฝากนิดนึงครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับด้วยความขอบพระคุณครับสวัสดีครับ